ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่นางนะคะ แนวทางของแม่นางงวดที่ผ่านมานี่เข้าตรงๆนะคะ เพิ่นให้แบบนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาให้สามเจ็ดสามกับสองสองเกตนะคะ เลขข้างบนออกสองสองเกตมาตรงๆสองโตวกับสองเกตนะคะ สุดยอดมากนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้ของแม่นางให้มาแล้วปล่อยด่วนด่วนด่วนล้านเปอร์เซ็นต์มาแบบ ด่วนๆนะคะ ให้มาแล้วสามโตวห้างเดียวนะคะ จะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างแม่นางนะคะ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะคะ
ฮัลโหลค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่ หนูคิดว่าแม่จะปล่อยเลขวันเสาร์หนูบ่รู้ว่าสิปล่อยมื้อนี้บางบางคนเพิ่นก็
ไม่ เพราะว่าพอดี พอดีวันเสาร์เขาเทปูนไหนนะมีเวลาว่างก็เลย ก็เลยหยอดไปหาตัวเองก็เลยบรับจักเทีย
อ๋อ บ่รับแล้วนนทิยาสายมันส้นกันเราก็ขับรถอยู่นะคะก็บ่ได้รับ เดี๋ยวเด้อค่ะหนูหนูขอเว้าผ่านคลิปนี้นะงวดที่ผ่านมาแม่นางให้งวดก้อนนี่บ่เข้า08หารบ่เข้าแล้วงวดที่ผ่านมานี่เข้าเอ่อตัวเน้นคือ373แล้วตัวกันคือ227มันก็เข้าตรงๆก็มีคนโชคดีบ่หลายคนดอกแม่
เออแต่ว่า จ้า จ้า จ้า
บางคนเพิ่นก็เอ่อขอหมายเลขบัญชีไปเพิ่นก็บ่ทันได้ทำบุญนำก็ต้องรอก่อน
จ้า
ก็มี FC ทำบุญนำอยู่สองท่านนะคะ FC ไม่ออกนาม300 บาท แล้วก็คุณสมจิต 200 แล้วก็นนทิยาสมทบ500เป็นเงินพันหนึ่งเมื่อตะกี้นนทิยาโอนเข้าบัญชีแม่แล้วเด้อค่ะ
จ้า
ถ้ามีคนโอนมาอีกรอบสองรอบสามเดี๋ยวนนทิยาจะโอนให้แล้วจะโทรบอก คือเก่าเด้อค่ะแม่อวยพรให้
จ้า
FC แน่
จ้า จ้าขอให้ถือทั้งปีเลยหกแปดนี่จ้า
โอ้ยสาธุ
สาธุแม่เอ้ย
ให้ FC
หกแปดให้ถือทั้งปีมันจะเว้นงวดจะให้ถือทั้งปีหกแปดจ้า
ให้ถือสามตัวตรงๆได้แม่ สามตัวแตกอีก
FC มาจังสี่แม่แม่ FC มา เลขแม่มันบ่มีหลายคู่ให้เอามาคู่เน้นกับคู่กันก็เอามาเลย เพราะว่างวดที่ผ่านมามันออกชุดกันแมันบ่ค่ะ มันออก
จ้า
ชุดเน้นมันสามเจ็ดสามชุดกันมันสองสองเกตมันออกชุดกัน เพิ่นก็เลยว่าอยากให้เอาทั้งสองเลย
จ้า แต่มาบ่ เพิ่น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 บ่เขียนตัวกันมาให้
เพิ่นว่าจังไดแม่ อาจารย์ว่าจังได
เพิ่นว่าเอาตัวคนเดียวตัวกันคุณไปใกล้ว่าซั่นว่าบ่บ่รู้สงสัยบริการ
อ๋อเพิ่นว่าจะมีโค้งสุดท้ายจังสิให้อีกแมันบ่แม่ชุดกัน
เพิ่นฝากมา จ้าค่ะมีอยู่แต่จัง
อื
พูดพอฟ้าวเนาะเพิ่นว่า
ม
แต่ว่าแม่คิดว่าน่าจะบ่มีตัวกันว่าเพิ่นเว้าแบบนี้
เพิ่นเพิ่นว่าจังไดเพิ่นกั้นกรองดีไปแม่
เพิ่นว่า มันก็มันก็คือเก่าเพราะว่าถ้าทางงวดใดถ้าถ้าเก่งออกมามันส้นเด็กวิ่งน่ะคือทั่วหน้าดอกว่า
น้องวันนี้มันชนเลขวิ่งบ่
ส้นแกว่ามันส้นอยู่งวดนี่จะแกจังใดเลยแกว่า เพราะว่ามันเข้าหลายงวดแต่แต่แต่เคยโทรหาตัวจักเทือนมัน
จ้า แม่นแตะก่อนหน้านี้
มันเข้าหลายงวดอีแม่ไปซื้อแม่น่ะเอาไปถึงแต่ไอ้ไอ้รัฐบาลไทยนั่นตัวมันก็บ่ถูกกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยบ่ถูก แล้ว เอาเลยบ่
เป็นรัฐบาลไทยแม่นบ่ค่ะแม่โลอะโหลแม่
จ้าจ้า
เลขนี่เป็นรัฐบาลไทยแม่นบ่
จ้า
เอ่อโอเคค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ข้างบน
บน
วิ่งแปดกับเก้า
บนวิ่งแปดกับเก้า เลขวิ่งนี่เพิ่นเพิ่นเน้นตัวได้แม่วิ่งแปดกับเก้า
ยินเก้าจ้ะ
เน้นเลขเก้า
จ้ะแล้วก็
เอา
โทรศัพท์เป็นหยังเนาะนี่อะโหลแม่ ตัดไปเลยพี่น้อง สงสัยเงินเบิดเดี๋ยวเด้อค่ะ
โทรโทร
ค่ะแม่เมื่อตะกี้สายคือตัดค่ะ
เอ่อสัญญาณพอดี
นะ
จ้า วิ่งแปดกับเก้าเน้นที่เลขเก้าบน
จ้าสัญญาณพอดี
จับคู่ตัวได้ค่ะแม่
ยังเก้า
คะ
ยังได้เก้า
ค่ะเน้นเลขเก้าแล้วจับคู่เลยค่ะแม่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
กันยังบ่มีเลยบ่เห็นมาจังใดแม่ก็เลยได้แค่นั้น
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิเอาโค้งสุดท้ายคือเก้าแล้วเลขสองตัวนี้ตัวได้แน่ค่ะข้างบน
เลขของโตข้างล่างวิ่ง
หมอแม่เลขข้างบนเพิ่นเพิ่นให้สองตัวให้ตัดเอาเพิ่นตัดให้บ่
ตัดเอาในนั้นเด้
อืมก็เอาได้สามตัว
ตัดเอาเป็นสามคู่นี่บ่แม่
ตัด
เป็นศูนย์เก้า
ตัดเอาเอาเออตัดเอาสูสามเก้านั่นแหละ
อืม
ศูนย์เก้าศูนย์สามแล้วก็เก้าสามหรือสามเก้าแม่
สามเก้า เก้าสาม
เก้าสามเลขสองตัวนี้เลขสองตัวนี้เน้นเก้าสามแม่นบ่
อันดับตัดตัว เก้าสามจ้ะเน้นเก้าสาม
ข้างล่างวิ่งตัวใด
สี่ก็เจ็ดจ้ะ
วิ่งสี่กับเจ็ดสี่กับเจ็ดนี่เน้นตัวได้ค่ะ เลขวิ่งข้างล่าง
เอ๊ะเด่นเจ็ดจ้ะ
เน้นเลขเจ็ดจับคู่ล่างนี่ตัวได้แม่
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
กันเจ็ดเจ็ด
กันเจ็ดเจ็ด
โอ้ยเอ๊ะไม่มีตัวกันไม่เห็นแกพูดอะไรนี่
กันเจ็ดเจ็ดข้างล่างนี่ข้างล่างเน้นตัวได้แม่
ข้างบนนั่น ข้างล่างนั่นเด้อนี่เจ็ดหาจ้ะ
เน้นเจ็ดห้าเหมือนแล้วมันบอ
จ้าไม่แค่นั้นนะจ้า
เดี๋ยวหนูทวนกันเด้อ
จ้า
อ่าทีละกล้องนะคะ แนวทางของแม่นาง งวดที่ผ่านมานี่เข้าสองสองเจ็ดตรงตรงๆ งวดนี้งวดที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดแม่นางให้วิ่งข้างบน วิ่งแปดกับเก้าเน้นที่เลขเก้าจับคู่ให้ศูนย์เก้าสามหางเดียว ให้ตัดออกมาจะมีศูนย์เก้าศูนย์สามเก้าสามเน้นที่เก้าสามข้างล่างข้างล่างให้วิ่งเจ็ดกับสี่เน้นที่เลขเจ็ดจับคู่ให้เจ็ดสามเจ็ดหาตกกันเจ็ดเจ็ดเน้นที่เจ็ดหาตรงกันบ่ค่ะแม่
จ้าจ้า
อาจารย์เพิ่นบอกว่าชุดกันจะให้เป็นโค้งสุดท้ายแมันบ่ค่ะแม่
ก็บอกว่าไงเนี่ยคือไม่แม่เขียนแค่ว่าคือบอกว่าแค่ว่ากูถ้าถ้าเก่งเด็กถ้ามันส้นเด็กวิ่งมันก็จะมีบ่มีตัวกันมันรีบนะมากก็หลุดปูนนะนะก็เลยก็เลยรีบ
อืมอืมอืมรีบรีบรีบ พอจังใดโค้งสุดท้ายหนูก็จะโทรไปสัมภาษณ์อยู่เด้อเพราะว่า FC ถ้าปล่อยตองงวด เพิ่นมักลืมแม่แม่
นานๆเนาะ
มันนานบางคนก็อยากได้เลขพอได้แล้วบัดลืมบัดนี้พอเลขออกมาโอ้ยลืมซื้อบ่ว่าว่าหนูหนูก็ต้องโทรย้ำโทรสัมภาษณ์อีกรอบนึงว่าเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่
เออ แล้วประมาณ เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเพิ่นกันมาให้แล้วแม่สิโทรไปประมาณ เกือบเกือบเกือบถึงวันที่หนึ่งนั่นแหละ
เลขออกวันที่สองเพราะว่า
เออเกือบ
FC โทรมาหนูก็ว่าแม่นางสิปล่อยวันเสาร์บัดนี้แม่เปลี่ยนแผนปล่อยก่อนเนาะบางคนอาจสิบ่รู้เด้อนี่หนู
ปล่อยก่อนพอไปเทศปูนไงจะได้งมีเวลา
อ๋อเทพบ่มีเวลาอ๋ออ๋ออ๋อแต่ว่าโค้งสุดท้ายใกล้ๆมื้อเลขออกเลขออกวันที่สองหนูอาจจะตามแม่ประมาณวันที่
วันนี้
วันที่สามสิบเด้อค่ะแม่
จ้าแต่แต่ตัดแต่สิสามีกับสิทางเดียวนะมันสิบ่มีหลายตูนะก็กันสามีในกันกับสิได้ได้ด้วยกันนะนะแต่บ่มีก็คือบ่มีทางเดียวเลยนะ
แม่น ค่ะค่ะอ้าวขอบคุณแม่นางหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของแม่นางนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แต่
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่นางนะคะ มาแบบด่วนๆนะคะสร้างเอ่ออาจารย์เพิ่นก็บ่ค่อยว่างนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดให้คือเก่าแต่ว่าคลิปนี้มันมีแต่เลขตัวเน้นเลยตัวกันยังบ่ทันมานะคะ งวดที่ผ่านมานี่มันเข้าตัวกันนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้ให้มาสามตัวหางเดียวคือข้างบนจะอธิบายอีกรอบนึง แนวทางของแม่นางงวดที่ผ่านมาเข้า 2 2 เกตตรงๆ งวดนี้งวดที่ 2 พฤษภาคม 2568 ให้วิ่งบนวิ่ง 8 กับ 9 เน้นที่เลข 9 จับคู่ มาหางเดียว 093 ตัด 09 03 93 คือตัวเน้นข้างล่างวิ่ง 4 กับ 7 เน้นที่เลข 7 จับคู่ 73 75 กัน 77 เน้นที่ 75 ล่างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี่นะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะ ห้ามลืมนะคะ อยากได้ไว้ก็จัดให้แล้ว อย่าลืมเด้อค่ะ แนวทางของแม่นางมันจะบ่หลายตัวนะคะ แยกบนเป็นบนล่างเป็นล่าง บางครั้งมันก็เข้าสามตัวโต๊ดบางครั้งมันก็มาตรงๆ บางครั้งมันก็มาสองตัวพิจารณาเบิ่งนะคะนะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC สวัสดีแนวทางของแม่นางนะคะ